สวัสดีครับยามเช้าครับเช้านี้ผมมีธุระฮะหรือว่าสิ่งสำคัญก็คือการที่ผมได้ไลฟ์สดเอาไว้นะครับ ที่หน้าเฟซนะครับที่บอกว่าจะหารายได้ ให้กับ ผู้ป่วยสนามของจังหวัดชัยนาทนะครับเราไม่สามารถช่วยคุณหมอได้แต่เราสามารถเอากำลังเราที่พอมีแฟนคลับหรือว่าบอกบุญต่อกับทุกๆคน วันนี้ครับยอดที่รวมมานะครับ เป็น เจ็ดพัน เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับที่ยอดรวมอยู่หน้าเฟซครับตอนนี้ เราได้กำลังเตรียมกับข้าวนะครับนี่ ไก่รวนน้ำพริก พร้อมด้วยกับแตงกวาแล้วก็ไข่ต้มอร่อยอร่อยนะครับเขาจะจะชอบนะฮะ นี่ครับ กำลังทำเลยนะครับ แต่เราอยู่ในมาตรการต้องใส่แมสนะครับนี่นะครับ เรามานั่งดูด้วยก็เริ่มหิวเหมือนกันแล้วฮะ นี่นะครับ วันนี้ครับเตรียมไปให้กับผู้ป่วยโรงพยาบาลสนามครับพร้อมด้วยกับ บางทีอาจจะมีเด็กๆติดนะครับเราก็เลยซื้อขนมเอาไว้ด้วยฮะนี่ แต่กับเด็กๆนะครับขอให้บุญนี้นะครับกับทุกคนที่ทำมาครับหรือว่าทุกคนไม่ได้ทำแต่ช่วยกันแชร์ ก็ให้สาธุด้วยกันนะครับ ใครชมคลิปนี้ใครที่ทำแล้วผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่ได้หมดนะครับเพราะว่าทุกคนทำหลายคนมาก คิดว่าบุญนี้ที่ผมบอกต่อจะทำให้ทุกคนได้ มีความสุขและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับก็ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้รับบุญนี้ไปพร้อมๆกันนะครับไปครับหน้าที่ต่อไปคือเดี๋ยวเราไปแจกของได้เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ไปครับ อันนี้เป็นที่แรกที่ผมต้องมา ให้กับเขาเรียกว่าโรงพยาบาลสนามชัยนาทนะครับนี่ครับ
ซันมันให้ทำหน้าที่ใหม่แล้วยายจุก
แกนั่นแหละไม่อยู่ไม่จะพอเดินไปดิ เอาละครับกลับถึงบ้านแล้วนะครับก็เมื่อสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเลยครับภารกิจที่นำของไปให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดชัยนาทนะครับขอบคุณทุกคนนะครับและสาธุร่วมกันนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วทุกคนที่ทำมานะครับสาธุและซันเองขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกคนด้วยแล้วก็ซันได้มีโอกาสคุยกับคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ขอบคุณแทนมากๆจากใจครั้งหน้าถ้าน้องซันมาอีกใจพูดให้น้องซันร้องเพลงหรือพูด ผ่านลำโพงเข้าไปข้างในด้วยให้เขาให้ซันส่งกำลังใจให้กับเขาแล้วเขาก็จะประกาศให้วันนี้ว่าน้องซันและแฟนคลับและทุกคนได้ซันได้ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก คนมาร่วมทำบุญเอาของมาให้ครั้งหน้าครับเขาให้ซันนะครับ ถ้ามีโอกาสให้เอาของมาให้อีกนะครับแต่เขาอยากได้ผลไม้ก็เดี๋ยวซันจะไลฟ์สดหน้าเฟซเหมือนเดิมครับใครที่จะร่วมทำบุญก็มาร่วมได้เหมือนเดิมนะครับครั้งหน้าทำอีกแน่นอนแล้วก็ได้พูดด้วยส่งกำลังใจให้กับเขานะครับเป็นลำโพงที่ผ่านเข้าไปข้างในเราไม่สามารถเข้าไปได้นะคุณลุง วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ทำกันมานะครับครั้งหน้าไลฟ์แน่นอนหน้า เฟซบุ๊ก ซันวงศธรครับวันนี้ขอบคุณจากใจทุกคนครับสาธุด้วยกันครับแล้วครั้งหน้าเจอกันครับสาธุอย่าลืมกดติดตามช่องซันคำเจ็ดด้วยนะครับ